ค่ะท่านผอ.คะตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เราประกาศถอดหน้ากากตามความสมัครใจแล้วใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ทีนี้ในพื้นที่บางละมุงนี่ส่งผลต่อยอดจำนวนผู้ติดเชื้อมากน้อยขนาดไหนคะ
ครับ ครับ ก็ก่อนอื่นเรื่องของการถอดหน้ากากด้วยความสมัครใจนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ โดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าดูโดยส่วนใหญ่คนก็ยังสวมหน้ากากกันเป็นส่วนใหญ่อยู่นะครับ
ค่ะ
ยกเว้นว่าอยู่ในสถานที่โล่งแจ้งนะครับเช่นสวนสาธารณะหรือว่าตามชายทะเลนี่อาจจะมีการที่ถอดหน้ากากบ้างนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตเห็นชัดก็คือว่าก็จะมีการทำกิจกรรมรวมกลุ่มลักษณะที่เป็นครอบครัวเป็นหมู่คณะนะครับเช่นการรับประทานอาหารร่วมกันไปเที่ยวกันเนี่ยอาจจะมีเยอะขึ้นนะครับก็มีความเสี่ยงในเรื่องของการที่จะแพร่กระจายเชื้อหรือติดเชื้อได้ง่ายขึ้นในช่วงนี้ครับ ก็ต้องยอมรับในด้านของข้อมูลนะครับว่าตัวเลขอย่างผู้ป่วยของ
อืม ค่ะ
โรงพยาบาลบางละมุงเองเนี่ยในช่วงสัปดาห์ สุดท้ายของเดือนมิถุนายนเนี่ยก็มีคนไข้ที่เพิ่มมากขึ้นจากโดยเฉลี่ยต่อวันประมาณ 100-200 คนต่อวันนะครับที่เป็น ATK เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ
ค่ะ
260 คน ครับและพอเมื่อวานนี้นะครับก็เพิ่มถึง 350 คนครับก็ถือว่าช่วงนี้
โอ้โห
มีคนไข้ที่เพิ่มขึ้นจริงครับในเขตอำเภอบางละมุงครับผมครับ
อืมค่ะแล้วอย่างตอนนี้เนี่ยยังคงเป็นสายพันธุ์โอมิครอนอยู่ไหมคะหรือว่า มันจะอาจจะมีสายพันธุ์อื่นๆนี่เข้ามาปะปนไหมคะท่านผอ.
ครับก็คงยังเป็นสายพันธุ์โอมิครอนนะครับแต่ว่าในเรื่องของ
ค่ะ
ในเชิงของชนิดของสายพันธุ์เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามที่เราทราบในสื่อต่างๆนะครับที่ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ได้มีการแถลงนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนนะครับแต่จะเป็น BA4 และ BA5 โดยเฉพาะ BA5 เนี่ยจะค่อนข้าง มีการระบาดค่อนข้างเร็วที่สุดนะครับที่เป็นเหตุที่ทำให้มีผู้ป่วยโควิดเป็นจำนวนมากขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ครับผมครับ
โอ้ค่ะ โอ้แล้วอย่างนี้อาการนี่มันรุนแรงต่างจากโอมิครอนปกติไหมคะผอ.
ในด้านอาการเนี่ยต้องเรียกว่าอาการจะชัดเจนกว่านะครับ
ค่ะ
คือโอมิครอนในช่วงแรกๆของปี 65 ตั้งแต่มกราคมกุมภาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการติดเชื้อแบบไม่มีอาการนะครับหรืออาการเล็กน้อยส่วนใน BA4 BA5 เนี่ยก็จะมีอาการที่ชัดเจนกว่าเช่นไข้ชัดเจนกว่าหรือว่าไอเจ็บคอที่มีอาการชัดเจนกว่าเพราะลักษณะคนไข้ที่มาโรงพยาบาลก็โดยส่วนใหญ่ก็ล้วนแล้วแต่เป็นกลุ่มที่มีอาการนะครับแล้วก็ตรวจเจอว่า ATK positive นะครับนะแต่ในกลุ่มอาการหนักเนี่ยอาจจะยังไม่มากนักนะครับนะแต่ด้วยความที่ว่าสัดส่วนผู้ป่วยมีจำนวนมากเลยทำให้ผู้ป่วยมีอาการหนักก็ดูจะเยอะขึ้นแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับนะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยที่นอนในโรงพยาบาลบางละมุงเราเนี่ยก็มีอยู่58รายนะครับ
อื มค่ะ ค่ะ
มีการให้ออกซิเจนอยู่13ราย แต่ใน 13 รายเนี่ยเป็นไฮโฟลอยู่ 4 รายนะครับก็ถือว่ามีสัดส่วนคนไข้นี่ที่ให้ออกซิเจนเยอะกว่าที่ผ่านมาแต่ก็ยังอยู่ในระดับที่เราดูแลได้อยู่ครับ
อืม
ครับและนี้ในส่วนของการเตรียมความพร้อมครับมีการเตรียมยังไงบ้างครับผอ.ครับ
ก็ได้หลักการของท่านรองนายกนะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านอนุทินท่านก็ให้นโยบายในเรื่อง3พอนะครับนะก็คือเรื่องของเตียงพอยาพอและก็หมอพอนะครับ
ครับ
ในด้านของหมอพอเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับเราก็มีเจ้าหน้าที่ที่พร้อมให้การดูแล ยานะครับก็คงจะเน้นยาในกลุ่มที่เป็น ยาต้านไวรัสนะครับนะไม่ว่าจะเป็นฟาวิพิราเวียโมนูพิราเวียหรือว่าเรมเดซิเวียซึ่งเป็นยาที่ใช้ในการรักษาผู้ป่วยโควิดที่มีอาการรุนแรงอันนี้เรามีความพร้อมอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องเตียงเนี่ยของเราแต่เดิมเนี่ยก็มีเตียงที่ให้การดูแลในโรงพยาบาลเราเนี่ยประมาณ200เตียงนะครับนะเต็มที่แต่ช่วงนี้เราใช้อยู่ประมาณ
ครับ
50-60 เตียงก็คิดว่าน่าจะเพียงพอในการให้การดูแลผู้ป่วยในช่วงนี้ได้อยู่ครับ
ค่ะแล้วถ้าหากว่าในสมมติอนาคตเนี่ยค่ะมีการระบาดเพิ่มผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้มีแผนมีแนวทางอย่างไรบ้างคะท่านผอ.
ครับอย่างที่นำเรียนว่าคนไข้ส่วนใหญ่ก็คือมีอาการก็จริงแต่อาการไม่หนักนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารับมาเช่นวันหนึ่งเราประมาณ
ค่ะ
200-300 คนต่อวันเนี่ยคนไข้ได้นอนคนไข้ที่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลจริงๆเนี่ยวันละ 1-2 คนเองนะครับนะส่วนใหญ่ก็จะอาการไม่หนักมากสามารถรับยารักษากักตัวที่บ้านได้นะครับนะซึ่งตอนนี้ถ้าเป็นในส่วนของโรงพยาบาลบางละมุงเนี่ยเราก็มีพื้นที่นะครับในการที่จะขยายหอผู้ป่วยได้นะครับ
ครับ
อืมค่ะ
นะเพราะว่าเรามีตึกที่เราสร้างเสร็จแล้วนะครับนะซึ่งมีหอผู้ป่วยที่ ว่างอยู่ที่สามารถจะขยายการดูแลเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับนะได้ถึงอีกประมาณ100เตียงได้นะครับนะก็คิดว่าน่าจะยังมีความเพียงพออยู่และถ้าเกิดมีความจำเป็นก็อาจจะต้องมีการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลข้างเคียงอันนี้ก็เป็นนโยบายของทางจังหวัดที่สามารถที่จะให้ส่งต่อได้ถ้ายังเกินกำลังอยู่ครับผม
ครับทีนี้ในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับแผนการฉีดเข็มกระตุ้นตอนนี้ครอบคลุมในพื้นที่บางละมุงแล้วก็คนนอกพื้นที่รวมไปถึงนักท่องเที่ยวประมาณร้อยละเท่าไหร่ครับ
ครับ ตอนนี้ที่เราดูตามฐานข้อมูลคงจะเน้นในส่วนของข้อมูลที่อยู่ในทะเบียนราษฎร์เป็นหลักนะครับเพราะว่ามีฐานข้อมูลที่ชัดเจนแล้วเราใช้ฐานข้อมูลนี้มาโดยตลอดตั้งแต่เข็มที่1ที่2นะครับนะถ้าดูตามฐานข้อมูลนี้เนี่ยที่ได้รับการติดตามโดยทาง
ครับ
สาธารณสุขจังหวัดชลบุรีนะครับนะถ้าเป็นภาพรวมของเข็ม3ตอนนี้เราเน้นเข็ม3เป็นหลักนะครับนะตอนนี้เราได้ร้อยละ 80.82 นะครับก็ถือว่าไม่น้อยนะครับนะ
ครับ
ส่วนที่เราเป็นจุดเน้นของเข็ม3ก็คงหนีไม่พ้นกลุ่ม608นะครับนะซึ่งก็ได้ตัวเลขล่าสุดนะครับนะก็อยู่ที่ร้อยละ 58.23 ก็ถือว่าใกล้เคียงกับ60%แล้วนะครับซึ่งตรงนี้เราก็พยายามที่จะเจาะกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่มารักษาในโรงพยาบาลที่มีโรคประจำตัวใน7กลุ่มโรคอยู่แล้วนะครับนะเราก็มี
ค่ะ
ทีมวัคซีนเคลื่อนที่นะครับนะที่จะไปดูตามจุดต่างๆที่เป็นคลินิกนะครับที่เฉพาะโรคต่างๆของโรงพยาบาลนะครับมีการพูดคุยกับ ผู้ที่มีความเสี่ยงนะครับแบบตัวต่อตัวนะครับให้การซักถามให้ข้อมูลแล้วก็ให้คำแนะนำจนหลายๆคนเปลี่ยนใจครับบางคนไม่เคยฉีดเลยก็เปลี่ยนใจมาฉีด
อืมค่ะ
บางคนเนี่ยฉีดเข็ม1ไปแล้วกลัวก็เปลี่ยนใจมาฉีดเข็ม2แล้วตามด้วยเข็ม3ได้นะครับซึ่งเข้าใจว่าวิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่เรา
ครับ
ไป ติดตามหรือพูดคุยกันตัวต่อตัวเลยนะครับน่าจะทำให้มียอดการฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นของโรงพยาบาลเรานี่ก็มีการฉีดวัคซีนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับนะเราเปิดฉีดวันเสาร์ด้วยโดยเฉพาะวันเสาร์เนี่ยมีผู้มารับบริการเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยประมาณ 500-600 คนต่อวันนะครับในการฉีดวัคซีนครับส่วนวันธรรมดาก็ประมาณ 200-300 คนต่อวันนะครับก็อยากเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนมาฉีดวัคซีนให้ครบอย่างน้อย3เข็มนะครับก็จะค่อนข้างมั่นใจว่าอาจจะไม่มีการป่วยหนักและก็ไม่เสียชีวิตถ้ามีการติดเชื้อโอมิครอนครับผมครับ
อืมค่ะ นี้อยากให้ท่านผอ.บอกท่านผู้ชมนะถ้าหากว่าท่านใดเนี่ยยังไม่ได้มาฉีดเข็มที่3 เข็มกระตุ้นท่านผอ.คะ
ครับ อืม ครับ
ครับ
ชี้แจงบอกสักหน่อยเถอะค่ะว่าเข็มกระตุ้นเข็มที่3เนี่ยสำคัญยังไงสำคัญแค่ไหนคะผอ.
ครับผม
ค่ะ
ต้องเข้าใจนะครับว่าหลายคนเนี่ยไม่ยอมฉีดเข็มที่3ด้วยเข้าใจว่า2เข็มก็พอ
ค่ะ
ครับ
เข้าใจว่าจะเป็นโรคประจำถิ่นแล้วคิดว่าโควิดคงไม่หนักเลยไม่ยอมฉีดเข็มที่3นะครับก็ต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่าโควิดเนี่ยมันยังคงมีโอกาสมีการระบาดอยู่เรื่อยๆนะครับนะและสิ่งสำคัญก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวประชาชนเองนะครับนะเพราะจากข้อมูลเนี่ยการที่เราได้รับการฉีดกระตุ้นเข็ม3เนี่ยจะมีภูมิคุ้มกันที่มีความมั่นใจได้ว่าเนี่ยจะไม่ป่วยหนักนะครับหรือไม่เสียชีวิตเนี่ยถึง90%นะครับเพราะว่าภูมิคุ้มกันที่เราฉีด2เข็มเนี่ยไม่เกิน6เดือนครับภูมิคุ้มกันจะต้องลดลงนะครับการฉีดเข็ม3เนี่ยก็จะมีความมั่นใจถึง90%ที่จะไม่ป่วยหนักและเสียชีวิตนะครับจึงมีความจำเป็นที่อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับนะ
อืมค่ะ
ช่วยกันมาฉีดเข็มที่3นะครับเพราะเราไม่แน่ใจหรอกว่าเราจะติดเชื้อโควิดเมื่อไหร่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราติดเราก็จะได้สบายใจว่าเราคงไม่ป่วยหนักหรือเสียชีวิตแน่ถ้าเราฉีดกระตุ้นครบ3เข็มแล้วครับผมครับ
ค่ะ
ครับวันนี้นะครับขอบคุณนายแพทย์วสันต์แก้ววีนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางละมุงนะครับที่ร่วมพูดคุยในรายการของเรานะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะท่านผอ.
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ